Good morning. Welcome to English class with ครูแก้วนะคะ มาพบกับครูแก้วอีกแล้วนะคะ กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนบทสนทนานะคะ ซึ่งเป็นบทสนทนาที่เป็นประโยคขอร้องนะคะ แล้วก็เป็นประโยคคำสั่งนะคะ จะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ในหน้านี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ request นะคะ request ก็คือคำขอร้องนั่นเองนะคะ ว่าเวลาที่เราต้องการจะพูดขอร้องนะคะ เราจะต้องพูดยังไงบ้างนะคะ เขามีตัวอย่างประโยคมาให้นะคะ เขาบอกว่า repeat after your teacher repeat after your teacher ก็คือให้พูดตามคุณครูค่ะเดี๋ยวครูแก้วจะอ่านนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามครูแก้วด้วยนะ ประโยคแรกค่ะ Please show me a red cup. Please show me a red cup. คำว่า please นะคะ นักเรียนเห็นด้านล่างหรือเปล่าเอ่ย ข้อสังเกตด้านล่าง เขาบอกว่าในประโยคขอร้อง เราจะเติมคำว่า please ที่หน้าประโยคคำสั่งนะคะ หรือเติมเครื่องหมายคอมมานักเรียนเห็นคอมมาเล็กๆไหมคะ เหมือนลูกน้ำเล็กๆนะคะ เขาบอกว่าให้เติมเครื่องหมายนี้ที่ท้ายประโยคคำสั่ง แล้วต่อด้วยคำว่า please นะคะคำว่า please เนี่ยก็แปลว่า โปรดหรือกรุณาค่ะ เวลาที่เราต้องการที่จะขอร้องให้ใครช่วยทำอะไรนะคะ เมื่อใส่คำว่า please เข้าไปจะเป็นประโยคขอร้องที่สุภาพนะคะ ประโยคแรกนะคะ Please show me a red cup ก็จะแปลว่า กรุณาโชว์ถ้วยกาแฟสีแดงนะคะ นักเรียนเห็นตัวอย่างไหมเอ่ย ทั้งสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ ทั้งประโยค Please show me a red cup หรือประโยค show me a red cup please นะคะสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันก็คือให้โชว์แก้วกาแฟสีแดง ต่อไปค่ะอีกประโยคนึงนะคะ เขาบอกว่า Please point to the green apple ประโยคนี้ก็จะแปลว่า กรุณาชี้ไปที่แอปเปิลสีเขียวนั่นเองนะคะ ส่วนประโยคล่างสุดนะคะ เขาก็จะบอกว่า point to the green apple please ประโยคนี้นะคะก็จะมีความหมายเหมือนกับประโยคที่แล้วเลย แค่ เราเอาคำว่า please มาไว้ด้านท้ายค่ะ เวลา please อยู่ด้านท้ายประโยคนะคะ ก็จะมีคอมมาเล็กๆ เห็นไหมคะ แล้วก็จะตามด้วยคำว่า please นะคะ ต่อไปค่ะ practice ให้นักเรียนฝึกพูดตามครูแก้วนะคะ Point to the book. Point to the book. เมื่อเราจะเปลี่ยนประโยคคำสั่งเนี่ยให้เป็นประโยคที่เป็นประโยคขอร้องนะคะ เราก็จะใส่คำว่า please เข้าไปที่ท้ายประโยคนะคะ ก็จะได้ว่า Point to the book, please. Point to the book, please. หรือ Please point to the book. Please point to the book. ทั้งสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือ กรุณาชี้ไปที่หนังสือนะคะ นอกจากสองคำนี้แล้วนะคะ ก็จะมีคำอื่นๆนะคะ ที่สามารถที่จะมาใช้กับคำว่า please นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นประโยคขอร้องได้นะคะนักเรียนเห็นคำที่อยู่ในกรอบสีส้มไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ คำแรกค่ะ Stand up. Stand up. Listen. Listen. Stop. Stop. Sit down. Sit down. และต่อไปนะคะเราจะมาเรียนประโยคคำสั่งกันนะคะเรามาดูกันนะคะว่าประโยคคำสั่งมีรูปแบบยังไงนะคะ เขาบอกว่ารูปแบบของประโยคคำสั่งให้แสดงสิ่งของให้ดูนะคะ เราก็จะใช้คำพูดว่า show me a แล้วก็ตามด้วยสิ่งของนะคะ อย่างเช่นประโยค show me a yellow cup. Show me a yellow cup เห็นไหมคะคำว่า show me a นะคะ แล้วก็จะตามด้วยสิ่งของก็คือ yellow cup yellow cup ด้านหลังเห็นไหมคะ ก็จะรวมทั้งสองคำนี้นะคะ ก็จะเป็น show me a yellow cup จะเป็นประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะจะใช้ในขณะที่แสดงสิ่งของให้ดูนะคะ แล้วก็จะพูดว่า here it is. Here it is ก็จะแปลว่านี่ไงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปแบบประโยคคำสั่งนะคะ ที่ให้ชี้ไปยังสิ่งของที่ต้องการนะคะคำว่าให้ชี้เนี่ยก็จะใช้ประโยคว่า point to the point to the นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งของนะคะ อย่างเช่นประโยค point to the red umbrella. Point to the red umbrella.
Point to the ก็จะแปลว่าให้ชี้นะคะ ชี้ไปที่อะไร สิ่งของก็คือ red umbrella ร่มสีแดงนั่นเองนะคะ ก็จะได้ประโยคว่า point to the red umbrella Point to the red umbrella ก็จะแปลว่าให้ชี้ไปที่ร่มสีแดงนะคะ แล้วก็ขณะที่ชี้ไปที่ร่มสีแดงน่ะ ก็จะใช้คำพูดว่า that's the red umbrella That's the red umbrella นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรกนะคะที่ให้แสดงสิ่งของนะคะ ก็จะพูดว่า show me a red apple. Show me a red apple. เมื่อหยิบสิ่งของขึ้นมาก็จะพูดว่า here it is. Here it is นะคะ ต่อไปประโยคล่างเป็นประโยคที่ให้ชี้สิ่งของนะคะ ก็จะพูดว่า point to the blue cup. Point to the blue cup. คนที่ชี้ไปที่สิ่งของนะคะ ก็จะพูดว่า that's the blue cup. That's the blue cup. อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคคำสั่งนะคะ นักเรียนคงพอจะเข้าใจกันแล้ว ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะหัดพูดนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่เขาให้มาก่อนค่ะ อย่างที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ ทั้งประโยคขอร้องแล้วก็ประโยคคำสั่งนะคะ ประโยคคำสั่งเมื่อใส่คำว่า please เข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคขอร้องนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ประโยคแรกนะคะ Show me a red cup. Show me a red cup. Here it is. Here it is. Point to the green apple. Point to the green apple. This is the green apple. This is the green apple. ประโยคแรกนะคะ Show me a red cup ก็คือให้โชว์ถ้วยสีแดงนะคะ เด็กผู้หญิงเขาก็หยิบรูปถ้วยสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็พูดว่า here it is. Here it is นะคะ ประโยคต่อไป point to the green apple ก็คือให้ชี้ไปที่แอปเปิลสีเขียวนั่นเองนะคะ เด็กผู้หญิงเขาก็ตอบว่า this is the green apple เขาก็หยิบรูปแอปเปิลสีเขียวขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วก็ชี้ไปแล้วเขาก็บอกว่า this is the green apple ก็จะมีความหมายตามนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหัดพูดประโยคนะคะ จากบัตรภาพที่เขาให้มานะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูด้วยกันก่อนค่ะ ภาพแรกนะคะ a red cup. A red cup ก็คือถ้วยสีแดงค่ะ ภาพที่สองนะคะ a green apple. A green apple ก็จะแปลว่าแอปเปิลสีเขียว ต่อมาค่ะ a blue fish.
A blue fish แปลว่า ปลาสีฟ้าค่ะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 นะคะ A red cat. A red cat ก็จะแปลว่าแมวสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ A yellow bird. A yellow bird แปลว่า นกสีเหลืองค่ะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ A green tree. A green tree แปลว่า ต้นไม้สีเขียวค่ะ ต่อไปค่ะ A blue van. A blue van ก็จะแปลว่า รถตู้สีฟ้าค่ะ และสุดท้ายนะคะ A yellow umbrella. A yellow umbrella ก็แปลว่า ร่มสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนหัดพูดนะคะ เลือกภาพมา2ภาพค่ะ แล้วก็ใช้ประโยคขอร้อง1ภาพ และประโยคคำสั่ง1ภาพนะคะ ถ้าประโยคขอร้องเราก็จะต้องมีคำว่า please เข้าไปในประโยคนั่นเองนะคะ ลองพูดดูนะคะ อัดเป็นคลิปส่งมาให้ครูแก้วฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูแก้วขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ See you again tomorrow. Goodbye.